ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวอย่างละเอียดและข้อมูลพิเศษจากโลกยานยนต์สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดของรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด 2025 TOYOTA COROLLA ที่ยังคงครองตำแหน่งรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมสูงสุด พร้อมการอัปเกรดที่เน้นทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและดีไซน์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น TOYOTA COROLLA เป็นชื่อที่คุ้นหูและได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน รุ่นปี 2025 นี้ยังคงรักษามาตรฐานเดิมเอาไว้ พร้อมกับการปรับปรุงในหอลายจุดเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน คนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานรถยนต์ ไปจนถึงผู้ที่ต้องการความมั่นใจในเรื่องความประหยัดและความคุ้มค่า เริ่มจากดีไซน์ภายนอก TOYOTA COROLLA รุ่นใหม่ยังคงรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่มีความสว่างและโดดเด่นกว่าเดิม เส้นสายด้านข้างตัวรถถูกปรับให้คมชัดและมีความไดนามิก ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความรู้สึกแข็งแกร่ง และยังมีสีตัวถังให้เลือกมากยิ่งขึ้น ตอบสนองต่อความเป็นตัวตนของผู้ใช้แต่ละคนได้ดียิ่งขึ้น ในเรื่องขุมพลัง TOYOTA COROLLA 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 169 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด สำหรับใครที่ต้องการตัวเลือกที่ประหยัดมากขึ้น รุ่นไฮบริดก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ด้วยระบบไฮบริดที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึงประมาณ 50 ไมล์ต่อแกลลอนเหมาะกับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว การควบคุมและการขับขี่ของรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง และยังคงความมั่นคงเมื่อวิ่งบนถนนทางไกล พวงมาลัยมีความแม่นยำทำให้ควบคุมรถได้ง่ายทั้งในพื้นที่แคบและขับขี่ทางโค้ง ภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงในเรื่องวัสดุและความสะดวกสบาย เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่อย่างเบาะนั่งปรับอุณหภูมิได้ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง และวัสดุตกแต่งภายในที่ดูพรีเมียม หน้าจอ Infotainment ขนาด 8 นิ้ว หรือสามารถอัปเกรดเป็นขนาด 12.3 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อไร้สายกับ Apple CarPlay และ Android Auto Interface ใหม่ใช้งานได้ง่ายและตอบสนองรวดเร็วมากยิ่งขึ้น พื้นที่เบาะหลังมีขนาดกว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางของผู้โดยสารตอนหลัง และพื้นที่เก็บสัมภาระในฝากระโปรงท้ายก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยทำให้ผิดหวังรุ่นนี้มาพร้อมกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense 3.0 ที่รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วย ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยติดตามเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนน ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งข้อมูลการแสดงผลได้ตามความต้องการ รวมถึงระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL ระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในรถและแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น ฟีเจอร์เชื่อมต่ออย่างรีโมทสตาร์ทและระบบติดตามรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมและตรวจสอบสภาพรถได้จากระยะไกล สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในแง่ของความคุ้มค่าโตโยต้าโคโรล่ายังคงความเป็นรถที่ดูแลง่ายอะไหล่หาง่ายค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงไม่สูง มาพร้อมการรับประกันที่คุ้มค่า และยังคงรักษามาตรฐานความทนทานที่เป็นจุดแข็งของโตโยต้ามาโดยตลอด ราคาของรุ่นนี้เริ่มต้นที่ประมาณ 700,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก โดยมีให้เลือกตั้งแต่รุ่น LE รุ่น SE ไปจนถึงรุ่น Top XSE ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการความสปอร์ตและความหรูหรามากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Corolla 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครที่มองหารถซีดานขนาดกระทัดรัดที่เชื่อถือได้ ขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมัน และมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยการปรับปรุงทั้งภายในและภายนอกทำให้รุ่นนี้พร้อมรับมือกับความต้องการของผู้ใช้ทุกกลุ่มอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จากช่องคาอัปเดตหากคุณชอบเนื้อหานี้และไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเชิงลึกและเปรียบเทียบรถในทุกรุ่นทุกสไตล์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า